สวัสดีครับผมวัยรุ่น Sonic แดนอีสานนะครับมารีวิว Sonic ตัวใหม่แท้เอกสารครบโอนนะผมภาษีขาดเกินนะผม คันนี้เครื่องดีนะผมเครื่องเงียบๆเลย งานเป็นงานชุบนะผมอาร์มชุบนะ สีฟ้าแข้งชุบมานะผม สภาพก็พอใช้ได้อยู่ครับหน้าไม้ใช้งานได้หมดครับผมไฟเกียร์ขึ้น เข็มไม้ขึ้นเข็มน้ำมันใช้ได้ความร้อนใช้ได้นะผม ระบบไฟติดครบนะผม แบตเตอรี่มีนะ แต่ดังนะผม ไฟต่ำไฟสูงติดหมดนะผม ไฟเลี้ยวข้างนี้มันจะกดยากหน่อยนะผม นี่ครับผม ติดครบหมดนะผม ชุดสีเบิกใหม่นะผม มี ชิ้นแคปล่าไม่ได้เบิกนะติดมากับรถนะผมนอกนั้นเบิกให้ใหม่หมดนะครับผมชุดสี ชุดสีใหม่คลิปนะผมฟังเสียงครับคาบูแดดนะผมติดง่าย เดินเบานิ่งๆเลยครับผม เครื่องเงียบนะ ลูกเดิมไซส์ห้าสิบนะผม จานหน้าเป็นจานหน้าจานโตนะผม บิดติดมือนะผม สนใจสอบถามได้รถอยู่บางปูนครสมุทรปราการนะผม มีบริการจัดส่งเก็บเงินปลายทางทั่วไทยนะผมมัดจำก่อนส่งนะ บิดติดมือมากนะผมคันนี้ โอเคครับผมสวัสดีครับผม